ดีค่ะทุกคนมาเก็บหอมค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งผักแพรวเฮากันค่ะ ผักแพรวเราวันนี้จะเฮ็ดน้ำตกหมูค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากกินน้ำตกหมู ดูผักแพรวเราค่ะยังบ่พี่น้องเบิ่งก่อนเบิ่งคลุมไว้อย่างดีเลยช่วงหิมะลงค่ะพี่น้อง ว้ายยังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ นี่ ผักแพรวเฮาจ้ะ นี่ งามงามพี่น้องดูสิผักแพรวเรา กำลังปงยอดสรุปสรุปผักแพรวมักอากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง บ่ตายจ้ะผักแพรว เก็บไปจักหน่อยกันค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไปใส่น้ำตกเฮาค่ะให้มันมีกลิ่นหอมก้อยกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ อยากมีกุ้งอยากไปหากุ้งไปหาใส่แล้วแถวนี้ บ่มีคนพาไป บ่มีผู้ใดวางนี่ค่ะผักแพรว ผักแพรวนี่คงทนค่ะบ่ทันได้ชำอยู่เฮ้ยพี่น้องตัดไว้พุ่นทันได้ชำอยู่ ไปใส่จักหน่อยเพราะมันมีกลิ่นหอมผักแพรวค่ะพี่น้องค่ะบ่ไปหลาย นะ สิเปิดให้เบิ่ง นี่โอ้ยงามเลย ปิดไว้คือเก่าค่ะ ใส่ คลุมไว้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมันอากาศนั่นเย็นอยู่ ผักแพรวได้ผักแพรวแล้วเราก็จะไปเก็บสะระแหน่นะคะพี่น้องค่ะ สะระแหน่บ่ได้คุ้มค่ะกระตายยากคือกันกับพี่น้องค่ะนี่ เนี่ย มาเก็บผักก่อนลูก นี่ นี่ค่ะสะระแหน่เฮาค่ะ สะระแหน่นี่เป็นผักที่แบบคงทนนะคะพี่น้องบ่ตายค่ะ เอาไปใส่ หยังก็ น้ำตกหมูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ลูกก็เอิญ เอามาเก็บสะระแหน่ลูกสะระแหน่ เอาบ่ใส่หลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันนี่มันผักหลายผักมันตีกัน นี่จ้ะ สะระแหน่พี่ก็มีค่ะพี่น้องค่ะพี่โอ้ยงามแฮง สะระแหน่ สะระแหน่ อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายค่ะขึ้นฉ่ายหน่อยเห็นบ่ขึ้นฉ่ายกำลังเกิดเลยค่ะพี่น้องนี่ ขึ้นฉ่ายนี่ก็เป็นผักทนหนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะอ้ายมาทำไมลูก นี่ ขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้องว่าขึ้นฉ่ายมันโดนหิมะค่ะเดี๋ยวมันบ่ตายเลยค่ะพี่น้องมันยุบลงเดี๋ยวมันก็โป่งขึ้นค่ะนี่ต้นกล้าน้อยหลายเลยค่ะพี่น้องค่ะเบี้ยกำลังงามค่ะมาทำไมครับ อันนี้สวนครัวเฮาค่ะเดี๋ยวสิได้มาลือค่ะว่างๆก่อนอากาศเย็นอยู่ค่ะช่วงนี้ ขึ้นฉ่ายก็ย่างค่ะพี่น้อง อ๋อไอ ผักแป้นเฮาก็ย่างค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือผักแป้นนะคะพี่น้องนี่ ผักแป้นก็ย่างเป็นตอเป็นเหนียวมากนะ เดี๋ยวสิมาดึงออกให้เบิดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทำความสะอาดค่ะ
มานี่บ่อะไร
เฮาซื้อสิมาเสียหญ้าเสียหยังออกเลยไปไปไปน้องเรียกแล้วน้องเรียกแล้ว
นี่เก็บมา
เน่ไปไปไป เออนี่เอาดีกว่าหุ่นหุ่นอ้วนอ้วนอ้วนไห้น้ำแม่แล้วค่ะไปค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเด้อ เน่